สวัสดีค่ะ วันนี้ขออนุญาตแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ แมงโก้บิวมะม่วงดีท็อกซ์ ล้างสารพิษล้างลำไส้ลดน้ำหนัก แมงโก้บิวเป็นผลิตภัณฑ์ไฟเบอร์คุณภาพสูง ผลิตจากธรรมชาติ 100% ไม่มีผลข้างเคียง ปลอดภัยมีอย.สรรพคุณช่วยดีท็อกซ์แก้ท้องผูก ล้างลำไส้ล้างสารพิษลดพุงป่องไม่ปวดบิด ช่วยปรับสมดุลระบบขับถ่ายให้ระบบกลับมาทำงานเป็นปกติ จะช่วยให้คุณขับถ่ายดีขึ้นตั้งแต่ซองแรก ไม่มีอาการปวดบิด ไม่มวนท้องไม่ทรมาน เพราะไม่มีส่วนผสมของยาถ่าย คนกินก็มั่นใจปลอดภัยสั่งซื้อได้เลยจ้า ผลิตภัณฑ์ดีท็อกซ์ที่ดีที่สุดแมงโก้บิว